อีึ่งสองสอออะไรสีเล้้าปอัไหมาคะอัไหนมาพหลวหยดตัวสาวเอร์ปายดคนเอ้ย 菠萝有八，哪？菠萝有八，八，八。OK，啊，来，苹果一，一，二，二，三，三，四，四，五，六，七，八，八，九，九，十，十。苹果有十，十多少？OK，几啊？西瓜，西瓜，啊。 หนึ่งสองสา่หาห้หกสีกากเกมอนหกอันี่โอเคเรามาไหนเรามารับอันนี้ชิหลี่มีอันหนึ่งส จิวจ๋วไหนไหนจิวจ๋วคะ่ะมาจิ๋วค่ะโอเคไหนมาเริ่มติดต่ออีเออซ่าซื่อูอูเลี้ยวชีชีไหนไหน,ไหนชีเราต้องชีสิโอชีเก็นมากไหนอ่ะทำนี้ก่อนอ่ะชูช 玩具，玩具，玩具，玩具。那，书包，书包，书包本子，本子，尺子，尺子。子子奶奶,奶,奶嘞，奶奶，通了，通，通坐。坐给妈妈干嘛？